ผมต้องการเลียวมา จ่าบอล
ขออภัยครับ ครับ
ไปทำลายตัวเองดูดิ ดีมาก อย่ากลับมาเข้าไปเข้าไปเลยเข้าไปฉันต้องการให้นายทำลายตัวเองไอ้สาใจแกเฮ้ยบอกมันว่าว่าป้อมนี้จะเอาดีมาก นั่นแหละยิงเข้าไปยิงเข้าไปนั่นแหละใครจะกลับคนไหนแค่นี้เราไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับลิกเตอร์ตามผมมาอย่ามันโดยการเข้าไปเลยไม่ต้องกลับบ้านกูกลับโดยการวาร์ปมันกระจอกไปเข้าไปเลยนะนั่นแหละมึงกลับอย่างนั้นแหละนั่นแหละนี่คือการตายแบบมีเกียรติที่ต้องได้น้ำตาของพลเอกปาวีณา จันโอเช ยืนไว้อะไรทุกคนกลับมากลับมายืนไว้อะไรเพื่อนกลับมา ขอแบบฐานกล้าพากูชนะหน่อยดิมา
จัดมาดิเอาบัมบัมมันน่ะคือลือน่ะ
ใครอยากจะเป็นหัวหน้าหน่วยมีจะเสนอขึ้นมาไหมใครจะเป็นหัวหน้ามีไหมคนกล้าหาญคนเดียวอ่ะที่จะเป็นหัวหน้าหน่วยนะมีไหมมันกลัวมันขาดเขาอะไรกำลังจะออกรบกันแล้วมึงกลัวอะไรขออย่ากลัวสร้างความฮึกเหิมเราต้องชนะในเกมนี้อย่าไปกลัวฝั่งตรงข้ามก็แค่พวกกระจอกที่มารุกรานดินแดง
ต้องชนะครับ
ROV ของเราคุณได้ยินไหมเกมนี้ผมหวังว่าเราจะไม่เสียป้อมนะภารกิจของเราคือป้อมเราต้องไม่เสียสักป้อมคุณรักษาป้อมคุณยิ่งชีพใครทำป้อมแตกเต็มตัว
ได้ครับท่าน
คนอื่นอายุเท่าไหร่กันเนี่ยอะ
17ครับ
9ครับ 16ครับ
39ครับ
39คุณน่าจะอาวุโสที่สุดนะในเกมนี้คุณเข้าใจไหมแต่ในที่แห่งนี้ระบบยศคือผมยิ่งใหญ่ที่สุดคุณต้องเคารพผมเขาจะไม่มีคำว่าพี่คำว่าน้องแต่มีแค่ยศถาบรรดาศักดิ์ผมคือพลเอกคุณคือจ่าคุณได้ยินไหมคุณวรามเย่เย่ กองทัพนี้เป็นของใครตอบดังๆดิ
ให้เป็นของผมเลย
ของมึงอะไรมึงเป็นจ่ามึงจะบ้าเหรอเฮ้ยตอบอะไรออกมาผมถามว่ากองทัพนี้เป็นของใครคุณเป็นจ่ามึงจะหุ้มกองทัพซะแล้วบ้าหรือเปล่า
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชาย
โอ้
เป็นของท่านป่าครับผม
คนไหนพูดเนี่ยหมวดเหรอหมวดไฟเดย์หรือเปล่าคุณไฟเดย์คุณเป็นหมวดนะพอใจกับยศที่ผมให้คุณไหมแต่งตั้งคุณเนี่ยพอใจไหม
ยังไม่พอใจครับท่าน
แล้วไม่พอใจอยากได้ยศอะไรมึงอยากได้ยศอะไรฮะเอาหมวดไม่พอมึงอยากได้ยศอะไร อยากได้อะไรคุณอยากได้อะไรอยากได้ยศอะไรอยากได้ยศอะไรไฟเดย์
มียศอะไรมั่งครับท่าน
มีเอ็ดยศอะมึงยาวไหมเอ็ดยศอะเอาไหมยาวยศอะไรให้แค่หมวดอะมึงทำความดีเดี๋ยวกูเลื่อนยศให้มึงเองมึงอย่าโลภมากมึงได้ยินไหมฮะไฟเดย์
ได้ครับท่านครับท่าน
ออฟโรดผมให้คุณเป็นผู้กองนะคุณได้ยินผมไหม
ตีนครับ
พอใจไหมกับยศที่ผมให้คุณน่ะพอใจไหม
พอใจครับ
น้องบอลได้ยินไหมคุณได้ยินผมไหม
ได้ยินครับ
ผมให้คุณเลือกยศเลยเอามาหนึ่งยศนะเลือกมาเลย
จ่าก็ได้ครับ
เป็นจ่าเหมือนกันใช่ไหม คุณเป็นเพื่อนกันนะกับคุณจ่าเยได้ยินผมไหมจ่าบอล
ได้ยินครับ
คุณต้องเป็นเพื่อนตายกันนะตายก็ตายด้วยกันคุณได้ยินผมไหม
ครับ
ดีมากเข้าเลยเข้าเลย ดี ดีดีเรียบร้อยยาดีมากเฮ้ยไอ้บวชไฟเดย์บวชไฟเดย์คุณไปไหนมาคุณไปไหนมาบวชคุณไปไหนมาคุณไปไหนมา
รีเลือดครับท่าน
ไปรีเลือดเหรอผมสั่งให้คุณไปรีหรือยังผมสั่งให้คุณไปรีหรือยัง
ยัง
คุณแค่ไปรีเลือดผมเสียอะไรไปคุณเห็นไหมผมเสียอะไรหมวดไฟเดย์
เสียชีวิตครับท่าน
ผมเสียชีวิตแต่คุณแค่เสียเลือดคุณเจ็บเหรอ
ไม่เจ็บเท่าท่านครับผม
ไม่เจ็บเท่าผมถูกต้องผมต้องเสียชีวิตแต่คุณแค่เสียเลือดทีหลังอย่าทำอย่างนี้อีกนะคุณได้ยินไหม
ได้ยินครับ
อย่ากลับบ้านโดยที่ไม่บอกผมใครจะกลับบ้านให้ขออนุญาตผมก่อนทุกครั้งคุณได้ยินใช่ไหม
ขอกลับบ้านครับ
โอเมนใช่ไหมอนุญาตอนุมัติกลับได้กลับได้ผมไม่สั่งให้กลับอย่ากลับนะใครกลับรู้กันเลยเกมนี้นะกลับแล้วมันเสียรูปเกมคุณได้ยินผมใช่ไหม ผมโดนผมโดน ผมโดนถอยถอยถอยผมสั่งให้ถอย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 ก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆฆ่ามันเอาแบทแมนก่อนเอาแบทแมนก่อน ไล่ต่อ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  คุณเห็นไหมผมเป็นอะไรเมื่อกี้ผมเป็นอะไร
ตายท่าน
ผมตายเพราะอะไรเพราะอะไรมันมาตรงนี้ได้ไงเป็นพื้นที่ความรับผิดชอบของใคร
ลิกเตอร์ครับท่าน
ขออนุญาตกลับบ้านครับ
หมวด
มันเป็นพื้นที่ของผู้กองเนี่ยให้ผู้กองอ่ะไม่ดูแลทำไมปล่อยมันมาได้อ่ะ ปล่อยก่อนเลยเดี๋ยวผมไปหาของก่อนเอ้ยจ่าบอลนี่หว่าจ่าบอลจ่าบอลจ่าบอลพยายามเล่นกับผมหน่อยนะจ่าบอลดูแลข้างล่างให้ดีนะเดี๋ยวผมไปฟาร์มก่อนตัวเรา late game นะรอก่อนใจเย็นใครจะกลับบ้านให้แจ้งก่อนทุกครั้งนะเราจะได้ fight ไม่พลาดแบทแมนรายงานหน่อยแบทแมนไปไหนแบทแมนอะแบทแมนหาแบทแมนให้ผมจ่าบอลหาแบทแมนให้ผมผมต้องการเห็นตำแหน่งของแบทแมนผมเสียไป
อยู่นี่ครับแบทแมน
ดีมาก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 ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะ
อยู่ไหนบูครับ
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยเดี๋ยวรอแป๊บนึงแบทแมนมาแบทแมนแบทแมนเอาแบทแมนกูไม่ได้ตั้งค่าหรอวะ เฮ้ยแค่เอ้ย
แบทแมนไม่ตายครับ
อะไรนะ
ขอกลับบ้านครับ
อะไรนะ
กลับบ้านครับ
ขอกลับบ้านครับ
แบทแมน แบทแมนไม่ตายเหรอ
ครับผม
คุณปล่อยแบทแมนไปได้กันเหรออาวุธของเรานี่มันยังไม่แรงพออีกเหรออะเราไล่เฮ้ย มึงก็ลองดูดิวะเฮ้ย ผมเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะแบทแมนอ่ะมันเล่นผมหลายรอบบ้างแล้วนะผมต้องการปิดแบทแมนนะผมต้องการปิดแบทแมนผมขอดาบคินะเดี๋ยวจ่าบอลมาเล่นนะผมได้ยินไหมได้ยินไหม
ครับผม
รับภารกิจนะรับภารกิจนะเดี๋ยวมายกแบทแมนให้ผมนะผมไม่ไหวแล้วแบทแมนปวดเกินไปแล้วทะลึ่งแล้วมันทะลึ่งแล้ว
รอมังกร ล่างโดนผมครับท่านล่างโดนผม
ผม มาไม่ต้องกลัวผมดูแลพวกคุณอยู่นะเคลียร์ไปเคลียร์ไปเดี๋ยวผมไปฟาร์มก่อน โอเมนทำดีมากข้างบนสถานการณ์เป็นยังไงบ้างโอเมน
สบายเลยครับ
สบายเลยใช่ไหม
แบทแมนอยู่แถวนี้ครับ
อยู่แถวไหนโอเคขอบคุณจ่าบอลมากสำหรับข้อมูล
แบทแมน
คุณเป็นอะไรอ่ะ คุณเป็นจ่าเหมือนกันใช่ไหมจ่าเยคุณทำได้ดีมากเลยนะ ต้นเกมนี่คุณถ่อมตัวใช่ไหมฮะคุณคือ pro player แอบมาหรือเปล่า จ่าเยสบายจ่าเยเติมจ่าเยผมต้องการกำลังเสริมไปเติมจ่าเยภายใน5 วินาที5 4 3 2 1ผมมาดีมากถึงก่อน5 วินาทีทำดีถอยมาถอยมาถอยมา ใจเย็นแบทแมนก่อนแบทแมนแบทแมนผมต้องการแบทแมนผมต้องการดีมากพลทหารถอยมาถอยมาริกเตอร์ จ่าบอลการเสียสละครั้งนี้ผมจะสดุดีคุณไปตลอดชีวิตคุณได้ยินไหมผมจะมอบเหรียญกล้าหาญให้คุณนะ ดีใจไหม
ขอบคุณครับ
ผมจะเพิ่มยศให้คุณนะ
ครับ
เรียบร้อยนะข้างล่างผมเคลียร์แล้ว
สวยครับท่าน
โอเคนะไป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 ทหารย้ายที่ย้ายกำลังไปข้างบนย้ายไป
ครับ
นี่ผมเก็บสอง
เคลียร์ล่างนะครับ
ผมเก็บสองอะไรนะ
รีบมาครับรีบมา
ลิกเตอร์เคลียร์ล่างลิกเตอร์เคลียร์ล่างลิกเตอร์เคลียร์ล่างใครจะกลับบ้านให้รายงานผมก่อนด้วยนะใครทำอะไรรายงานผมด้วยได้ยินไหม
ดีครับ
ได้ยินครับ
ดีมากดีมากคุณจ่าเยคุณทำได้ดีนะเกมเนี้ย ผมจะให้เหรียญกล้าหาญคุณเหมือนกันนะคุณทำได้ดีมากเกมนี้สบายเพราะคุณเลยคุณได้ยินไหมคุณจ่าเย คุณเล่นได้ดีนะเนี่ย
ครับ
ผมต้องการป้อมกลางภายใน1 นาทีนี้ผมต้องการผมต้องการผมต้องการนะ ดีมากบังผมดีมากคุณออฟโรดดีมากนะ ผู้กองออฟ
ทำไมไม่เอาบู
ใจเย็นมันล็อกแล้วมันล็อกแล้วย้ายมันกลับ นี่ไงเราดีมากครับถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อนพลทหารถอยก่อนถอยก่อนใจเย็นใจเย็นนะเราจะไม่แลกกับมันนะดินแดนที่เราเสียไปนะเราจะไม่แลก โอเมนมันไม่ปิดโอเมนคุณจาเย่คุณถอยเลย เรายังไม่เสียดินแดนสักที่เลยนะตอนนี้ผมพอใจกับผลงานของพวกคุณมากนะเดี๋ยวผมจะรายงานผู้บังคับบัญชาให้อีกทีเอ้ยกูใหญ่สุดแล้วดีกว่าเดี๋ยวกูเลื่อนยศให้พวกมึงเองได้ยินไหมได้ยินไหม
ดีครับ
ดีครับ
เจ้าเงินเดือนเท่าไหร่บอกกูมา
10 ล้านครับ
10 ล้านป้ามึงนี่มึงทำเป็นทหารเฉยๆมึงเอาไปทำ10 ล้าน
สร้างบ้านครับท่าน
พวกคุณเล่นไปพวกคุณเล่นไปเล่นไปเล่นไปผมเติมผมเติมผมเติม ทำดีมากผมเติม ไอ้ขอสักตัวดิโอ้โห
โลมาแล้ว โลมา
เป็ดเอ้ยผมต้องการเลียวมา จ่าบอล
เกียร์ล่างให้ครับ
จ่าบอล
ขออภัยครับ ครับ
ไปทำลายตัวเองดูดิ ดีมาก ไม่ได้แดกหรอกกูตายมึงต้องตายด้วยเอากลางผมต้องการกลาง มึงยศอะไรวะไฟเดย์มึงยศอะไร
นายครับ
อะไรนะ
นายพล
นายพลส้นตีนอะไรนายพลส้นตีนอะไรมึงยศอะไรกวนตีนเหรอเดี๋ยวกูมึงเหลือพลทหารเลยมึงพลทหารเลยไม่มียศ กูปลดยศมึงไอ้ไฟเดย์
ยศนายดาบครับ
เออมึงไปเหลือแค่ดาบเลยนะกูให้มึงยศมีดด้วยนะเรียกผมจะเรียกคุณมีดนะดาบไฟเดย์เรียกดาบไม่ได้กูเรียกมีดไฟเดย์นะมึงยศมีดแล้วเหลือแค่มีดพอทะลึ่งทะลึ่งทะลึ่งกันนายพลไง เล่นเล่นเล่นแบทแมนแบทแมน
ลำมาสี่แล้ว
ยังไงล่ะถมต่อถมต่ออย่าถอยถอยปล่อยผมดีมากขอบคุณมาก ไอ้มีดอะไอ้มีดอะไอ้มีดไอ้มีดมานี่ดิไอ้มีดมานี่มานี่ไอ้มีดไฟเดย์มึงเดินตามกูมานี่เดินตามกูมานี่เดินมานี่เดินมานี่ มึงเดินมานี่คนอื่นไม่ต้องเดินตามถอยไปอย่ายุ่งกับผม จ่าเย่คุณถอยไปคุณได้ยินผมไหม คุณถอยไปเลย ไปทำลายตัวเองไปนะ คุณมีดไปทำลายตัวเองที่ป้อมใหญ่วิ่งให้ถึงวิ่งไม่ถึงไม่ต้องกลับมาเข้าไปเลยเข้าไปสุด ดีมาก อย่าเล่นลิ้นกับผมนะ
ผมพร้อมทำตามคำสั่งท่านนายพลครับ
ภูมิใจไหมที่ได้ทำตามคำสั่งผมอะภูมิใจไหม
ภูมิใจครับท่าน
เป็นเกียรติเป็นเกียรติเช่นกันนะที่คุณทำตามคำสั่งผมเป็นเกียรติมากๆ ใจเย็นๆนะ ขอบคุณมากถอยมาถอยมาขอบคุณมากพวกคุณต้องชงให้ผมอย่างนี้นะผมต้องการ20 คิวเกมนี้คุณได้ยินผมไหม ได้ยินผมไหม
ดินครับ
ได้ยินผมไหม
ดินครับ
ตอนนี้ผมกี่คิวแล้วผมกี่คิวแล้ว ผมขี้เกียจมองอ่ะ
12ครับ
อีก8คิวนะทำให้ผมได้ไหม
ได้ครับ ท่านครับเขาจับผมแล้วครับ ระวังตัวครับ
เรียบร้อยเรียบร้อย
ท่านครับขอกลับบ้านนะครับ
14แล้วใครจะกลับใครจะกลับคนไหนคนไหน
เดี๋ยวล่างผมเคลียร์ให้ครับ
จ่าบอลครับ
คนไหนเลือดแค่นี้เราไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับลิกเตอร์ตามผมมาอย่าไปกลัวอย่าให้มันกลัวเราต้องขู่มันด้วยจิตวิทยาคุณมาดิคุณมาดิคุณมาดิลิกเตอร์คุณมาดิคุณมาดิคุณตามผมมาเลยมาดินะอย่ามันโดยการเข้าไปเลยไม่ต้องกลับบ้านกูกลับโดยการ warp มันกระจอกไปเข้าไปเลยนะนั่นแหละมึงกลับอย่างนั้นแหละนั่นแหละนั่นคือการกลับแบบชายชาติทหารที่ผมต้องการมันไม่กลัวให้มันรู้ไปขี้โหดตดหายแล้วจังหวะเนี้ย
มันไม่เป็นการดูหมิ่นเขาเหรอครับท่าน
เราไม่เป็นการดูหมิ่นมันคือการให้เกียรติสังเวยแผ่นดินเขาได้ยินผมไหมเราบอกเขาว่าแผ่นดินเนี้ยกูมาตายตรงเนี้ยกูต้องการกูอยากจะได้นั่นคือการบอกเขาเป็นในเป็นการบอกพระแม่ธรณีของเขากูได้ยินผมไหมนั่นแหละคุณมีปัญหาอะไรกับคำสั่งผมหรือเปล่า
ไม่มีครับพวกเราเต็มใจทำครับ
ดีมาก เดี๋ยวผมเข้าไปอ้อมนะ มันฉีดผมแล้วมันฉีดผมแล้วมันฉีดผมแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อยดีมากดันมาดันมาดันเลยล่ากมาเอาป้อมให้หมดอย่าให้มันเหลือนะอย่าให้มันเหลือให้มันกดยอมแพ้ไปเลย
เอาป้อมใหญ่ไหมครับท่าน
ป้อมไหนป้อมใหญ่อะป้อมไหนใหญ่ของคุณคือป้อมไหน
ป้อมแรกเขาป้อมใหญ่ครับ
ดีมากเอาเลยไม่ให้เหลือไม่ให้เหลือไม่ให้เหลือเหลามันไปเหลามันไปนายมีดเหลามันไปดีมากอย่ากลับมาเข้าไปเข้าไปเลยเข้าไปฉันต้องการให้นายทำลายตัวเองไอ้สาใจแกเฮ้ยบอกมันว่าว่าป้อมนี้จะเอาดีมาก นั่นแหละยิงเข้าไปยิงเข้าไปนั่นแหละ นั่นแหละให้มันกดยอมแพ้ไปมันไม่กดยอมแพ้ก็อยู่อย่างเงี้ยแหละคุณรู้สึกยังไงกับการตายของเพื่อนคุณเสียใจไหม
เสียใจครับ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ
เสียใจ ทำอะไรไม่ได้หรอมึงก็ไปตายอีกรอบอีกคนไปไป อย่าให้เพื่อนตายอย่างโดดเดี่ยวและเดียวดายผมต้องการให้คุณสังเวยชีวิต เข้าไปคุณจะเลี้ยวทำไมคุณจะเลี้ยวทำไมคุณจะขัดคำสั่งผมเหรอคุณออฟโรดนะคุณจะเลี้ยวทำไม อันนี้คือการตายแบบอะไรรู้ไหมคุณออฟโรดผมจะสั่งสอนคุณนะการตายแบบนี้คือการตายแบบยังไม่มีเกียรติพอมันคือการตายโดยฝั่งตรงข้ามคิดว่าเราเดินโง่มันไม่ใช่การตายแบบสละชีพเพื่อชาติคุณได้ยินผมไหม
ดีนี้ครับ
เพราะฉะนั้นคุณควรทำอะไร
เป็นอีกรอบครับ
ใช่นั่นนะมันไม่ใช่การตายแบบมีศักดิ์ศรีคุณได้ยินผมไหมเดี๋ยวผมทำให้ดูตายแบบมีศักดิ์ศรีทำไงฮายาเตะ
ดูเป็นตัวอย่างหน่อยครับ
ทำเป็นตัวอย่างใช่ไหม แบทแมนมาแบทแมนมาถอยมาก่อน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 
ผมกำลังไปซ้อนครับ
ดีมากดีมากไม่ทันแล้ว
โลหมดแล้วครับท่านโลหมด
ไม่ทันไม่ทันโลหมดแล้วโลหมดแล้วเข้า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  go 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 เรียบร้อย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  จ่าเยจ่าเย มีรุ่นน้องอ่ะมันบอกว่าการตายแบบมีศักดิ์ศรีและมีเกียรติอ่ะ
ได้ยินครับ
มันไม่รู้ว่าเป็นยังไงคุณไปทำให้มันเด็กมันดูดิสั่งสอนเด็กมันหน่อยนะมึงดูจ่าเยไว้นะจ่าเยไป ทำให้เด็กมันดูหน่อย เนี่ยมึงดูนะมึงดูจ่าเยเป็นตัวอย่างจ่าเยนะตายแบบมีเกียรติจ่าเยมึงจะยึกทำไมจ่าเยจ่าเย คุณทำอะไรฮะจ่าเยนะจ่าเยมึงทำอะไรจ่าเย อันเนี้ยกูบอกให้นะอันนี้ก็ไม่ใช่พวกคุณนี่มันไม่ได้เรื่องจริงนะ
อยากดูผมอยากดูในที่ท่านในพลทำให้เขาทำให้ผมดู
จ่าบอลจ่าบอลจ่าบอลไปแสดงให้เขาดูจ่าบอลจ่าบอลไม่ได้เรื่องสักคนเลยจ่าบอลไปทำให้เขาดูนี่ตายแบบมีเกียรติไปไงนี่มึงดูจ่าบอลนะมึงดูจ่าบอลนะมึงดู เปิดแหวนด้วยนี่คือการตายแบบโคตรมีเกียรติและควรได้รับเหรียญกล้าหาญ หลังน้ำตาไหลลินไอ้ กูแม่งเศร้าชิบหายนี่คือการตายแบบมีเกียรติที่ต้องได้น้ำตาของพลเอกปาวีณา จันโอเช ยืนไว้อะไรทุกคนกลับมากลับมายืนไว้อะไรเพื่อนกลับมา ผมต้องการให้คุณยืนไว้อะไร แกลิกเตอร์จ่าบอลของเรา ขอบคุณสำหรับการเสียสละนะไปจัดการบวกลบเหมือนเดิมไปอย่าให้แพ้นะอย่าโยนอย่าโยน อะไรอะไร อะไรอะไรเกิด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 ไอ้เหี้ยเกิดเกิด ดีมากดีมากดีมากดาตาย่าผมต้องการเลี้ยวมาเลี้ยวมาเลี้ยวมาข้างล่างเลี้ยวมาข้างล่าง
ลงล่างครับ
เลี้ยวมาข้างล่างเลี้ยวมาข้างล่างผมต้องการเลี้ยวมาเลี้ยวมา เลี้ยวมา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 ผมมาผมมาผมมาเล่นเลี้ยวมาหน่อยอย่าให้รอดนะอย่าให้รอดนะอย่าให้รอดนะ
ได้ครับท่าน
ดีมากดีมากเกิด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 ผมพลาดเองผมพลาดเองเรียบร้อยเรียบร้อยไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
ท่านครับเกิดครับท่านเกิดครับ
เลนล่างเป็นพื้นที่รับผิดชอบของใครอ่ะทำไมมันโดนเหลาไปข้างในเลยเป็นพื้นที่ของใครพื้นที่ของใคร
โอเมนครับท่าน
พื้นที่ของใคร โอเมนคนไหนจ่าเยคุณไปไหน
มีดใจเลยครับ
จ่าเยทำไมคุณปล่อยปละละเลยอย่างเงี้ย
ผมเล่นบนครับไม่ใช่เล่นล่าง
เอออ้าวอ้าวใครใส่ร้ายใครใส่ร้าย
ของมีดครับ
ไอ้มีดไฟเดย์มึงใส่ร้ายเพื่อนได้ไงฮะคุณเป็นทหารร่วมรบด้วยกันมันเป็นเลนรับผิดชอบของคุณมันสลับเลนแล้วคุณไปดันเหลียวนี้ผมต้องการป้อมล่างโดยที่คุณไปดันคนเดียวนะมึงไปเอาให้กูให้ได้กูต้องการมีดไฟผมต้องการให้คุณขึ้นมาเลนบนใน5 วินาทีขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาผมต้องการให้คุณวิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมาวิ่ง <coughs> จ่าบอลจ่าบอลวิ่งลงล่างจ่าบอลวิ่งลงล่างวิ่งลงล่างจ่าบอลไปเคลียร์ล่างไปเคลียร์ล่าง
ปล่อยเล่น
มีดไฟขึ้นบนมีดไฟ
ให้ปล่อยไหม
สลับเลนกันครับ
ปล่อยมังกรเล่นไหนครับ
จ่าเย ปล่อยเลนล่างปล่อยเลนล่างเหลือป้อมเดียวนะเลนล่างใครถามกูเนี่ย
ผมเนี่ยครับใจเย
จ่าเยไหมลงมาล่างเลยลงมาล่าง ไอ้มีดมันเล่นข้างบนคนเดียวตอนเนี้ย ปล่อยเลนล่างนะ แล้วเดี๋ยวไปเคลียร์กลางคุณโดนปิดหลังอ่ะคุณโดนปิดหลังอ่ะมีดโดนปิดหลัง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 ทำดีดีมากดีมาก ทำดีมาก การเสียสละครั้งนี้นะเป็นการล่อซื้อที่ดีมากผมภูมิใจในตัวคุณนะมีดไฟเดย์คุณได้ยินผมไหม
ผมพร้อมตายเพื่อชาติครับท่าน
ดีมาก
ท่านครับแบทแมนอยู่ที่ครับ
ดีมากดีมากกูเห็นแล้วกูทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน
จับแล้วครับจับแล้วครับ
ดีมากดีมากดีมาก ระวังตัวด้วยนะระวังตัวด้วยนะ ผมต้องการป้อมล่างก่อนผมต้องการป้อมล่าง
นั้นได้เลยนะครับเดี๋ยวผมแทงให้
ใจเย็นๆใจเย็นๆก่อนอย่าเลือดร้อนใจเย็นๆ อย่าตีป้อมโดยไม่มีคีปมันไม่มีเกียรติคุณได้ยินผมไหม คุณได้ยินผมไหมดีมากนั่นแหละให้คลิปเข้าด้วยมันเป็นการสดุดีฝั่งตรงข้ามเป็นการให้เกียรติคู่ต่อสู้เข้าใจผมไหม
ดีครับ
แบทแมนแบทแมนแบทแมน ระวังตัวด้วยพลทหารของผมถอยมาผมไม่อยากให้ใครต้องเสียเลือดเนื้ออีกถอยมาถอยมา ใครตายไปน่ะ ใครตาย
ผมครับ
กูจ่าบอลเหรอ คุณตายเพราะอะไรอ่ะคุณตายเพราะอะไร
เพราะช่วยท่านครับ
ช่วยอะไรมึงช่วยอะไรกูยืนของกูอยู่ดีฮะมึงช่วยอะไรกูฮะ
ผมกระโดดไปรับ damage แทนท่านครับ
เพราะอะไรคุณรักผมเหรอ
เพราะว่าท่านต้องไม่ตายครับ
นั่นแหละดีมากทั้ง3คนคุณรู้สึกยังไงบ้างกับการตายน่ะคุณรู้สึกเสียใจไหมที่เขาตายแทนผมนะคุณรู้สึกไหม
ไม่เสียใจครับ
อะไรนะพูดว่าอะไรนะแบทแมนแบทแมนมันทำอะไรนะแบทแมนมันทำอะไรอ่ะแบทแมนมันทำอะไรนะ เกิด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 
เกิดครับท่าน
ดีมากดีมากดีมาก เอ้ากูเป็นตายอ่ะเอ้า
skill 2ครับ
ภารกิจลุล่วงแล้วครับท่าน ท่านครบ20 คิวแล้วครับท่าน
ฮะผมครบ20ยังจบได้นะไปเอา Dark Slayer ไปด่วนด่วนโอเมนจ่ายเย่ผมต้องการให้คุณย้ายตำแหน่งขึ้นมาข้างบนด่วนเดี๋ยวนี้ผมต้องการกำลังเสริมวิ่งขึ้นมา5วินาทีผมให้เวลาคุณคุณอย่าช้าเร็วๆผมต้องการกำลังเสริมเร็วๆเร็วเร็วโอเมนขึ้นมา
กำลังไปครับ
วิ่งให้มันเร็วกว่านี้อย่าวิ่งปวกเปียกสิวะ
อารามจับแล้วครับท่าน
ลำจับแล้วเข้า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 จู่โจมจู่โจมจู่โจมเฮ้ย บนบนบนผมต้องการลำผมต้องการลำ ดีมากดีมากเอาให้บทเอาให้บทอย่าให้บทมาตอมเอาให้บทเอาให้บทเดี๋ยวแป๊บนึงกูเติมเลือดก่อนได้ไหมได้ไหมฆ่าให้หมดนะฆ่าให้หมดอย่าให้มันเหลือบนแผ่นดินนี้ฆ่าให้หมด
ท่านครับ ผมจะแทงให้ท่านครับเมื่อกี้
ว่าไง อะไรนะ
ผมจะแทงป้อมให้ท่านครับท่านเข้าก่อนครับ
ไม่เป็นไรนะการเสียสละของผมหวังว่าพวกคุณจะจารึกในจิตใจของคุณนะได้ยินผมไหมผมตายเพื่อพวกคุณผมเสียสละเพื่อพวกคุณใครเสียสละที่สุดในเกมนี้คุณเปล่งเสียงออกมาดิ
ผมครับ
ท่านครับ
ใครพูดผมใครพูดผมใครพูดใครพูด
มาดามเย่ครับ
ผมครับ
มาดามเย่เหรอฮะมาดามเย่คุณพูดเหรอมาดามเย่จ่าเย่คุณนี่นะคุณจ่าเย่ผมจะไม่ให้บำเหน็จบำนาญคุณคุณได้ยินไหม
โอ้แค่นี้ก็พอใจแล้วครับไม่รีบด้วย
แค่นี้พอใจแล้วใช่ไหมผมให้เงินเดือนคุณ 6,000 เนี่ยพอใช้ใช่ไหมพอใช้ใช่ไหมจ่าเย่
พอครับ
ดีมากไม่ต้องกินเยอะอยากกินเยอะอย่าแดกเยอะ เฮ้ยเส้นเลือดในสมองกูจะแตกป่ะวะเนี่ย เหมือนความดันจะขึ้นผมเป็นแอดวีแล้วผมเป็นแอดวีแล้วความดันกูขึ้นแล้วกูขอลดยศตัวเองแป๊บนึง